สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางอีกครั้งนะครับ ในซีรีส์วิดีโอของเรา การเดินทางที่จะไม่ได้พูดถึงตัวเลขหรือแผนการตลาดที่ซับซ้อนอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ผมจะพูดถึงสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุด และอาจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราทุกคน นั่นก็คืออะไรรู้ไหมครับ อิสรภาพครับ สำหรับหลายวิดีโอที่ผ่านมาครับ ผมได้ปูจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นเข้าด้วยกัน เราทุกคนได้เห็นแล้วว่าอะโทมี่คืออะไร ทำไมธุรกิจเครือข่าย หรือธุรกิจอะโทมี่ถึงเป็นของขวัญที่เท่าเทียม พลังของมันสามารถยกระดับเศรษฐกิจได้อย่างไร แล้วก็อานุภาพของพลังทวี หรือที่เราเรียกว่า leverage จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้ยังไง จิ๊กซอว์เหล่านั้นนะครับ คือเหตุผลที่เราสามารถจับต้องได้ คือตรรกะที่สมองของเราสามารถยอมรับได้ แต่ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยกันด้วยหัวใจครับ เราจะมาประกอบจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะทำให้ภาพทั้งหมดสมบูรณ์ ภาพของเส้นทางที่เราทุกคนกำลังตามหา เส้นทางที่แสนเรียบง่าย เป็นกันเอง เส้นทางที่จะนำเราไปสู่การหลุดพ้นจากกับดักของชีวิต และเครื่องพันธนาการทั้งปวง ทุกคนเคยรู้สึกไหมครับว่า โลกทุกวันนี้มันช่างน่าแปลก เรามีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติครับ เราสามารถเชื่อมต่อกันได้ทั่วโลกเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส เรามีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายที่ควรจะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น และมีเวลามากขึ้น แต่ทำไม ทำไมเราส่วนใหญ่ถึงรู้สึกเหนื่อย เครียดขึ้น และมีเวลาน้อยลงกว่าที่เคยเป็นมา นั่นเป็นเพราะว่า พวกเราจำนวนมากครับกำลังติดอยู่ในคุกที่มองไม่เห็นครับ มันไม่ใช่คุกที่ลูกมีลูกกรงนะฮะ แต่เป็นคุกที่สร้างขึ้นจากกับดัก แล้วก็เครื่องพันธนาการของวิถีชีวิตยุคใหม่ ที่พันธนาการเราไว้ทีละเล็กทีละน้อย จนเราเองก็ไม่รู้ตัว กับดักแรกนะครับ อาจจะเป็นกับดักที่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือ กับดักแห่งเวลาครับ เสียงนาฬิกาปลุกในตอนเช้าสำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว มันคือเสียงแห่งการเริ่มต้นใหม่อย่างมีพลัง หรือคือเสียงระฆังที่ปลุกเราให้ลุกขึ้นมาเพื่อลงแข่งในสนามวิ่งหนูในวงจรเดิมๆ ตื่นนอน รีบอาบน้ำแต่งตัว ฝ่าการจราจรที่ติดขัด เข้าไปนั่งทำงานในห้องสี่เหลี่ยม แปดถึงสิบ ชั่วโมง ทุ่มเททำงาน แปดถึงสิบ ชั่วโมง ฝ่ารถติดกลับบ้าน ทานข้าว ดูทีวี แล้วก็หมดแรงหลับไป เพื่อที่จะตื่นมาเจอวันพรุ่งนี้ที่แทบไม่แตกต่างจากเดิม รู้ไหมครับ พวกเราขายเวลาในชีวิตของเรา สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สองพัน ชั่วโมงต่อปี เกือบ หนึ่งแสน ชั่วโมงตลอดชีวิตการทำงานของเรา เราขายชั่วโมงเหล่านี้ไปเพื่อแลกกับเงินเดือนครับ เราขายเวลาที่จะได้เห็นหน้าลูกตอนตื่นนอน ขายเวลาที่จะได้กินข้าวเย็นกับพ่อแม่ ขายเวลาที่จะได้ทำในสิ่งที่เรารัก ขายเวลาที่จะได้ดูแลสุขภาพของตัวเอง เรากลายเป็นทาสของเวลา โดยมีความฝัง หรือความหวังลมๆแล้งๆนะครับว่าวันหนึ่งเมื่อเราเกษียณ เราจะได้เวลานั้นกลับคืนมา แต่ในวันที่ได้คืนมานั้น เราจะยังมีแรงเหลืออยู่อีกสักเท่าไหร่กันครับ กับดักที่สอง มันผูกเราไว้แน่นหนากว่าเดิม นั่นคือ กับดักแห่งหนี้สินครับ สังคมบอกเราว่าความสำเร็จคือการมีบ้านหลังใหญ่ มีรถคันสวย เราจึงทำงานหนักเพื่อสร้างหนี้เหล่านี้ขึ้นมา หนี้บ้าน สามสิบ ปี หนี้รถ ห้าถึงเจ็ด ปี หนี้บัตรเครดิตที่หมุนเวียนไปไม่รู้จบ ใบแจ้งหนี้ที่ถูกส่งมาที่บ้านทุกสิ้นเดือน มันคือเครื่องยืนยันความสำเร็จ หรือคือโซ่ตรวนที่คอยส่งเสียงเตือนเราอยู่ตลอดเวลาว่า เธอจะหยุดทำงานไม่ได้นะ เธอป่วยไม่ได้นะ เธอห้ามเสี่ยงเด็ดขาดนะ เพราะถ้าเธอหยุดเมื่อไหร่ ทุกอย่างที่เธอสร้างมาจะพังทลายลงทันที หนี้สินพรากอิสรภาพในการตัดสินใจ ไปจากเราครับ มันบีบให้เราต้องทนอยู่ในงานที่เราไม่ได้รัก อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราไม่มีความสุข เพราะเราจำเป็นต้องทำและเมื่อเราติดอยู่ในสองกับดักนี้ มันก็จะนำเราไปสู่กับดักที่น่าเศร้าที่สุดครับ กับดักของการละทิ้งความฝัน ผมอยากให้ทุกคนลองนึกย้อนกลับไปตอนที่เรายังเป็นเด็กสิครับ เราเคยฝันอยากเป็นอะไรครับ เป็นนักบินอวกาศ เป็นศิลปิน เป็นดารานักร้อง เดินทางรอบโลก ความฝันของเราตอนนั้นมันช่างยิ่งใหญ่และไร้ขีดจำกัด แล้วเกิดอะไรขึ้นกับความฝันเหล่านั้นครับ ความเป็นจริงของชีวิตได้ค่อยๆกัดกร่อนมันไปทีละนิด เราเริ่มบอกตัวเองว่า มันเป็นไปไม่ได้ เราไม่มีทางทำได้ เก็บเงินไว้ผ่อนบ้านดีกว่า จนในที่สุดครับ เราก็ลืมไปแล้วว่าเราเคยฝันถึงอะไร เรายอมแลกความฝันที่ยิ่งใหญ่กับความมั่นคงที่เปราะบาง เรายอมจำนนต่อชีวิต นี่คือการสูญเสียที่เจ็บปวดที่สุดครับ นอกจากกับดักภายนอกเหล่านี้แล้ว เรายังมีเครื่องพันธนาการอยู่ภายในใจเราอีกด้วย นั่นคือโซ่ตรวนแห่งความกลัวความล้มเหลว เราอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆนะครับ แต่เสียงในหัวมันดังขึ้นมาว่า ถ้าเจ๊งล่ะ ถ้าทำไม่ได้ล่ะ ความกลัวเนี่ยครับ มันทำให้เราไม่กล้าที่จะก้าวออกจากจุดปลอดภัย แม้ว่าจุดนั้นมันจะทำให้เราเป็นทุกข์ก็ตาม โซ่ตรวนแห่งการดูถูกตัวเองครับ เรามองเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จแล้วก็คิดว่า เขาเก่ง เราไม่เก่งเท่าเขา เราพูดไม่เป็น เราไม่มีเพื่อนเยอะ เราทำไม่ได้ เราตัดสินตัวเองไปก่อน ทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มลงมือทำด้วยซ้ำ และโซ่ตรวนต่อมาครับ คือโซ่ตรวนแห่งสายตาคนอื่น นี่คือโซ่ที่หนักที่สุดสำหรับหลายคนนะครับ ถ้าเราไปทำธุรกิจเครือข่าย เพื่อนจะคิดยังไงนะ ญาติญาติพี่น้องพี่ป้าน้าอาจะมองเรายังไง คนอื่นจะนินทาเราไหม เรายอมที่จะติดอยู่ในคุกที่มองไม่เห็นต่อไป เพียงเพราะกลัวคำตัดสินของคนอื่น ที่เขาไม่ได้มาใช้ชีวิตแทนเรา ทุกคนครับ นี่คือภาพจริงของชีวิตคนส่วนใหญ่ในปัจจุบัน ชีวิตที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยกับดักและโซ่ตรวนเหล่านี้ คำถามคือเราจะยอมจำนนและใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในคุกที่มองไม่เห็นนี้ต่อไป หรือเราจะลุกขึ้นมาค้นหาเส้นทางที่จะนำเราไปสู่อิสรภาพที่แท้จริง เมื่อเราตระหนักว่าเรากำลังติดกับสัญชาตญาณแรกของเรานะครับ ที่มันบอกเราก็คือการดิ้นรนครับ เราอาจจะคิดว่าเราต้องทำงานหนักขึ้น ต้องหาธุรกิจที่ซับซ้อนและยิ่งใหญ่ทำ ต้องเสี่ยงมากขึ้น เราพยายามจะใช้ความซับซ้อนเพื่อหนีออกจากกับดัก แต่ว่าบ่อยครั้งนะครับ ที่เราทำ อ่า ที่เรา อ่า ที่การทำเช่นนั้นน่ะ มันกลับยิ่งทำให้เราพันธนาการตัวเองแน่นขึ้นไปอีก วันนี้ผมอยากจะเสนอแนวคิดที่แตกต่างออกไปครับ ลีโอนาร์โด ดาวินชีเคยกล่าวไว้ว่า ความเรียบง่ายคือขีดสุดของความปราดเปรื่อง บางทีนะครับ ทางออกจากคุกที่ซับซ้อนนี้อาจจะไม่ใช่ประตูที่หรูหราอลังการ แต่อาจจะเป็นเพียงทางเดินเล็กๆที่แสนเรียบง่ายที่เราทุกคนมองข้ามไป เรามาลองนิยามคำที่คุ้นเคยกันใหม่ดีไหมครับ เริ่มจากคำว่าการทำงาน ที่ผ่านมาครับ การทำงานสำหรับเราคืออะไรครับ คือการทำในสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ได้เงิน คือการฝืนใจทำในสิ่งที่เราอยาก ที่เราอาจจะไม่ได้รัก หรือคือการแลกเวลาและพลังงานกับรายได้ แต่ถ้าเราจะนิยามมันใหม่ล่ะครับ ถ้าการทำงานคือการใช้ชีวิตประจำวันของเราและทำให้มันเกิดคุณค่า และแบ่งปันคุณค่านั้นออกไปอย่างเป็นธรรมชาติ มันจะน่าทำขึ้นไหมครับ ถ้าการทำงานไม่ใช่การพยายามขายของให้ใคร แต่คือการบอกเล่าประสบการณ์ดีๆที่เราได้เจอ ถ้าการทำงานไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่คือการช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้คน ถ้าการทำงานไม่ใช่การนั่งในออฟฟิศ แต่คือการใช้ชีวิตของเราแล้วปล่อยให้ผลลัพธ์มันเกิดขึ้นเอง นั่นคงจะเป็นการทำงานที่มีความสุขที่สุดใช่ไหมครับ คำต่อมาที่เราต้องนิยามใหม่คือคำว่าความสำเร็จ ที่ผ่านมาครับ ความสำเร็จอาจจะหมายถึงตำแหน่งที่สูงขึ้น เงินเดือนที่มากขึ้น รถที่นั่งที่แพงขึ้น ซึ่งมักจะแลกมาด้วยความเครียดที่เพิ่มขึ้น และเวลาที่น้อยลง แต่วันนี้ครับ ผมขอนิยามความสำเร็จใหม่ได้ไหมครับ ว่าความสำเร็จคือการที่มีอิสระที่จะเลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ ความสำเร็จคือการตื่นนอนตอนเช้าโดยไม่มีเสียงนาฬิกาปลุก ความสำเร็จคือการมีเวลาทานข้าวกับครอบครัวได้ทุกมื้อที่เราต้องการ ความสำเร็จคือการปฏิเสธงานที่เราไม่อยากทำได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ความสำเร็จคือการมีสุขภาพที่ดีเพราะมีเวลาดูแลตัวเอง ความสำเร็จคือความสงบในใจที่รู้ว่าอนาคตของเรามั่นคงและปลอดภัย นี่คือความสำเร็จที่แท้จริง ดังนั้นนะครับ เส้นทางที่เรียบง่ายที่เรากำลังจะพูดถึงนี้จะต้องตั้งอยู่บนหลักการพื้นฐานเหล่านี้ครับ หนึ่ง ต้องสร้างจากนิสัยในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่การกระทำที่ฝืนธรรมชาติ สอง ต้องลดความเสี่ยงและลดภาระ ไม่ใช่การเพิ่มมัน สาม ต้องส่งเสริมการช่วยเหลือและแบ่งปัน ไม่ใช่การแข่งขันชิงดีชิงเด่น และสี่ครับ ต้องเป็นเส้นทางที่เป็นธรรมชาติ และทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง แล้วมันมีเส้นทางแบบนั้นอยู่จริงหรือเปล่าครับ มีอย่างแน่นอนครับ และมันอยู่ในตัวเรานะครับ มันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ เส้นทางนั้นก็คือเส้นทางของอะโทมี่ครับ อะโทมี่ไม่ใช่แค่บริษัทขายของนะครับ แต่อะโทมี่คือปรัชญาของเส้นทางที่เรียบง่าย ที่ถูกนำมาทำให้จับต้องได้จริง อะโทมี่คือเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาเพื่อตัดโซ่ตรวนและปลดล็อกกับดักเหล่านั้นโดยเฉพาะ ผมจะมาให้พวกเราดูกันทีละข้อนะครับ ว่าเส้นทางที่เรียบง่ายของอะโทมี่มันจะปลดปล่อยเราจากพันธนาการหรือเครื่องผูกมัดได้อย่างไร การปลดล็อกกับดักแห่งเวลาครับ อะโทมี่ใช้หลักการของพลังทวีที่เราได้คุยกันไปในวิดีโอที่ผ่านมา การทำงานในอะโทมี่ไม่ใช่การขายเวลาหนึ่งชั่วโมงเพื่อแลกเงินหนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่คือการปลูกป่าครับ ทุกครั้งที่เราแบ่งปันเรื่องราวของสินค้าดีๆออกไป มันเหมือนเรากำลังปลูกต้นไม้หนึ่งต้น ทุกครั้งที่เรานำพาใครสักคนเข้าสู่เส้นทางนี้ มันเหมือนเรากำลังสอนให้เขาปลูกต้นไม้ของตัวเอง ในช่วงแรกครับ ป่าของเราอาจจะยังเล็ก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ต้นไม้แต่ละต้นจะเติบโต และขยายพันธุ์ของมันเอง จนวันหนึ่งครับ คุณจะมีป่าขนาดใหญ่ที่เป็นทรัพย์สินของคุณ ป่าที่จะผลิต ผลิดอกออกผลให้กับคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เจ็ด วันต่อสัปดาห์ แม้ในวันที่คุณนอนหลับ ไปเที่ยว หรือพักผ่อน รายได้ของคุณจะไม่ถูกจำกัดด้วยเวลาอีกต่อไปครับ นี่คือการทวงคืนเวลาของชีวิตกลับมาอย่างแท้จริง และต่อมาครับ การปลดล็อกกับดักแห่งหนี้สิน นี่คือความสวยงามที่เรียบง่ายที่สุดของอะโทมี่ครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดียวในการสร้างธุรกิจที่ไม่ต้องการให้คุณสร้างหนี้เพิ่มแม้แต่บาทเดียว การเริ่มต้นในอะโทมี่ไม่มีค่าใช้จ่าย คุณสมัครสมาชิกฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆเลยนะครับ มันคือการเริ่มต้นธุรกิจด้วยต้นทุนศูนย์ มันเป็นการลดความเสี่ยงทางการเงินของคุณให้เป็นศูนย์ ในขณะที่โลกภายนอกบอกให้คุณกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาลงทุน แต่อะโทมี่ครับ บอกให้คุณเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว เริ่มต้นจากการเปลี่ยนรายจ่ายที่คุณต้องจ่ายอยู่ทุกวัน ให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจ นี่คือเส้นทางของการปลดหนี้ ไม่ใช่สร้างหนี้ครับ การปลดล็อกกับดักของการละทิ้งความฝัน เมื่อเวลาและเงินไม่ใช่ข้อจำกัดอีกต่อไปแล้วนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น พื้นที่ในหัวใจของเราจะเริ่มเปิดกว้างขึ้นครับ เราจะเริ่มกล้าที่จะปัดฝุ่นความฝันเก่าๆของเราขึ้นมาอีกครั้ง ความฝันที่จะได้เดินทางรอบโลก ความฝันที่จะเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ความฝันที่จะสร้างมูลนิธิเพื่อการเพื่อการกุศล ความฝันที่จะส่งลูกเรียนในโรงเรียนที่ดีที่สุด อะโทมี่ไม่ได้ให้แค่เงินเพื่อไปทำตามความฝันนะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้น อะโทมี่มอบความหวังและความเชื่อให้กับเราว่ามันเป็นไปได้ ชุมชนและทีมงานของเราจะคอยเป็นกำลังใจ คอยผลักดันให้เรากล้าที่จะฝันให้ใหญ่ขึ้นอีก เพราะเรามียานพาหนะครับ ที่จะพาเราไปถึงฝันนั้นได้แล้วจริงๆ แล้ววิธีการในการสร้างสิ่งที่เรียบง่ายนี้ล่ะ มันซับซ้อนไหม ไม่เลยครับ มันง่ายจนไม่น่าเชื่อ การทำงานในอะโทมี่มีเพียงสามขั้นตอนที่เป็นธรรมชาติที่สุดครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้ชีวิตและรักในสิ่งที่คุณใช้ Love it and love it Live it and love it ครับ ผมพูดผิด งานแรกของงานเดียวที่สำคัญที่สุดก็คือ การเปลี่ยนตัวเองจากนักธุรกิจ มาเป็นแค่ผู้บริโภคที่มีความสุขครับ ทุกคนลองใช้ยาสีฟันของอะโทมี่ ลองใช้สกินแคร์ ลองทานอาหารเสริม สัมผัสมันด้วยตัวคุณเอง เมื่อคุณได้ใช้สินค้าคุณภาพพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ ความรักและความประทับใจในสินค้ามันจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติครับ คุณไม่ต้องพยายามขายอะไรเลย แค่ใช้สินค้าของคุณไปตามปกติ นี่คืองานที่ง่ายที่สุดในโลกครับ ขั้นตอนที่สองครับ แบ่งปันด้วยความจริงใจ Share it เมื่อคุณรักอะไรสักอย่างมากๆ คุณจะทำอะไรครับ คุณจะอดใจไม่ไหวที่จะเล่าให้คนอื่นฟังใช่ไหมครับ นั่นคืองานในขั้นตอนที่สองครับ ไม่ใช่การขาย แต่คือการแบ่งปัน เวลาเพื่อนบ่นว่าผิวไม่ดี ก็แค่เล่าให้ฟังว่าเราลองใช้ตัวนี้แล้วดีมากเลยนะ เวลาญาติบอกว่าอยากหาอาหารเสริมดีๆทาน ก็แค่แนะนำว่าลองดูข้อมูลของตัวนี้สิ มันคือการสนทนาที่จริงใจและเป็นกันเองครับ เหมือนแนะนำร้านอาหารอร่อยๆให้เพื่อน คุณจะแบ่งปันความรู้สึกดีๆออกไปเท่านั้นเองครับ ขั้นตอนที่สามครับ การเชื่อมต่อผู้คนเข้ากับระบบ Connect it คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญครับ ไม่จำเป็นต้องตอบทุกคำถามได้ หน้าที่ของคุณไม่ใช่การสอน แต่คือการเชื่อมต่อ เมื่อมีคนสนใจ ก็แค่ส่งข้อมูลหรือวิดีโอดีๆแบบนี้ให้เขาดู ชวนเขาเข้ามาฟังสัมมนาออนไลน์ของบริษัท พาเขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์ของทีมเรา คุณเป็นเหมือนสะพานครับที่เชื่อมโยงผู้คนเข้ากับแหล่งข้อมูล และความรู้ที่ทีมและบริษัทได้เตรียมไว้ให้หมดแล้ว ให้ระบบทำงานแทนคุณครับ นี่คือความเรียบง่ายที่ทรงพลัง แล้วเครื่องพันธนาการในใจล่ะ เส้นทางนี้นะครับจะช่วยตัดมันได้อย่างไร ตัดโซ่ตรวนแห่งความกลัวความล้มเหลว ในเมื่อการเริ่มต้นไม่มีต้นทุน ไม่มีความเสี่ยง แล้วเราจะล้มเหลวได้อย่างไรครับ ไอ้คำว่าเจ๊งไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของอะโทมี่ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือ คุณได้ใช้สินค้าดีในราคาถูกไปตลอดชีวิต แค่นั้นเองครับ เมื่อไม่มีอะไรจะเสีย ความกลัวมันก็หายไป ตัดโซ่ตรวนต่อมาครับ โซ่ตรวนแห่งการดูถูกตัวเอง เส้นทางนี้นะครับ ไม่ได้ต้องการคนที่เก่งที่สุด แต่ต้องการคนที่จริงใจที่สุด ความสำเร็จไม่ได้มาจากความสามารถพิเศษของคุณนะครับ แต่มาจากคุณภาพของสินค้าและพลังของระบบ คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง แค่เป็นคนดีที่อยากแบ่งปันสิ่งดีๆ ที่ช่วยที่เหลือให้ทีมและระบบช่วยเหลือคุณ โซ่ตรวนต่อมาครับ นั่นก็คือการตัดโซ่ตรวนแห่งสายตาผู้อื่น เมื่อคุณเข้าใจแก่นแท้ของสิ่งที่คุณทำนะครับ คุณจะเปลี่ยนมุมมอง คุณไม่ได้กำลังตื้อใคร แต่คุณกำลังมอบโอกาส คุณไม่ได้กำลังเอาอะไรจากใคร แต่คุณกำลังให้ แนวทางในการประหยัดค่าใช้จ่ายและการสร้างรายได้ คุณคือที่ปรึกษาด้านการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด เมื่อคุณเชื่อมั่นในคุณค่าที่คุณกำลังส่งมอบนะครับ คุณจะยืนหยัดได้อย่างภาคภูมิใจ และไม่หวั่นไหวต่อสายตาของใครอีกต่อไปแล้ว และตอนนี้นะครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ผมได้แสดงให้เห็นภาพของคุกที่มองไม่เห็นที่เราติดอยู่ เราได้ค้นพบปรัชญาของเส้นทางหลุดพ้นที่ซ่อนอยู่ในความเรียบง่าย และเราก็ได้เห็นแล้วว่าอะโทมี่คือรูปธรรมของเส้นทางนั้น เส้นทางที่ปูด้วยความจริงใจ เส้นทางที่เป็นกันเอง และเป็นเส้นทางที่จะนำเราไปสู่อิสรภาพที่แท้จริง ตอนนี้ครับ จิ๊กซอว์ทุกชิ้นได้ถูกต่อจนเต็ม เป็นภาพที่สมบูรณ์แล้ว ภาพของอนาคตใหม่ที่รอคุณอยู่ แล้วเราจะเริ่มต้นเดินบนเส้นทางนี้ได้อย่างไรครับ ผมจะไม่บอกให้คุณไปทำอะไรที่ยิ่งใหญ่หรือยากลำบากเลยนะครับ เพราะมันขัดกับปรัชญาทั้งหมดที่เราคุยกันมาทั้งหมด การเริ่มต้นบนเส้นทางที่เรียบง่าย ก็ต้องเริ่มต้นด้วยก้าวที่เรียบง่ายเช่นเดียวกัน ก้าวแรกคืออะไรครับที่คุณจะต้องทำ คุณต้องตัดสินใจด้วยหัวใจของคุณเองครับ ก้าวแรกไม่ได้อยู่ที่การกระทำ แต่อยู่ที่การตัดสินใจ ภายในใจของคุณนะครับ ตัดสินใจกับตัวเองเรียบๆนะครับ ว่าพอแล้วกับชีวิตที่เต็มไปด้วยกับดักและโซ่ตรวน พอแล้วกับการละทิ้งความฝัน ฉันพร้อมแล้วที่จะลองเดินบนเส้นทางใหม่ เส้นทางที่เรียบง่ายเส้นนี้ แค่อนุญาตให้ตัวเองเปิดใจ นั่นคือก้าวที่สำคัญที่สุดแล้วครับ ก้าวที่สองครับ ลงมือทำ สิ่งที่ง่ายที่สุดและไม่มีความเสี่ยงครับ ก้าวต่อมาคือการกระทำที่สอดคล้องกับการตัดสินใจนั้น การกระทำที่ง่ายที่สุดคือการสมัครสมาชิกฟรี มองมันเอ่อมองมันง่ายๆนะครับ ไม่ใช่การสมัครทำธุรกิจ แต่คือการรับบัตรสมาชิก วี ไอ พี ตลอดชีพ เพื่อเข้าถึงห้างสรรพสินค้าออนไลน์ระดับโลก ที่จะทำให้คุณได้ใช้ของดีในราคาที่ถูกลง แค่นั้นจริงๆครับ เป็นการกระทำที่ไม่มีอะไรจะเสียเลยแม้แต่น้อย และก้าวที่สามครับ เข้าร่วม ชุมชนที่เป็นมิตรและเป็นกันเอง หลังจากที่คุณมีบัตรสมาชิกแล้ว ก้าวต่อมาคือการพาตัวเองเข้ามาอยู่ในบรรยากาศที่ใช่ เข้าร่วมกลุ่มเรียนรู้ของทีมเรา ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกบังคับให้ทำอะไรนะครับ กลุ่มของเราเป็นเหมือนห้องนั่งเล่น ที่เรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์สินค้า มาให้กำลังใจกัน มาแบ่งปันความรู้ดีๆ เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่คุณสามารถเรียนรู้ทุกอย่างได้ตามความเร็วของคุณเอง โดยมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยอยู่เคียงข้าง ประตูของคุกที่เราเคยคิดว่ามันล็อกไว้อย่างแน่นหนา แท้จริงแล้วมันอาจจะแค่แง้มอ่าแค่แง้มอยู่นะครับ และเส้นทางสู่อิสรภาพที่เราตามหามาทั้งชีวิต มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ปลายขอบฟ้าไกล แต่มันคือทางเดินเล็กๆที่เรียบง่าย ซึ่งอยู่ตรงหน้าเรามาตลอด เพียงแต่มันถูกบดบังไว้ด้วยความซับซ้อน และความเชื่อผิดๆของโลกใบนี้ วันนี้ม่านหมอกนั้นได้จางลงแล้วครับ คุณได้เห็นเส้นทางนี้อย่างชัดเจนแล้วคำถามสุดท้ายครับ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเส้นทางนี้มีอยู่จริงหรือเปล่า แต่อยู่ที่ว่าคุณจะยอมก้าวเท้าแรกออกมาเดินบนเส้นทางนี้พร้อมกับพวกเราหรือเปล่า ติดต่อผู้ที่ห่วงใยแล้วก็ส่งวิดีโอนี้ให้กับคุณนะครับ เพื่อบอกเขาว่าคุณพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นก้าวแรกที่แสนเรียบง่าย บนเส้นทางสู่อิสรภาพที่แท้จริง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันจนถึงวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันบนเส้นทางแห่งอิสรภาพ สวัสดีครับ